Hilight ประกันสังคมเรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน ส่งประกันสังคมมา 24 ปีอายุ 55 แต่ได้เงินชราภาพแค่เดือนละ 1,700 บาท น้อยมากๆ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ นะครับขออ่านนิดนึงส่งมา 24 ปี 55 แล้วแต่ได้เงินชราภาพได้เดือนละ 1,700 บาทน้อยมากค่ะแล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ว่าแต่ละคนเงินเดือนไม่เท่ากันจะมากหรือน้อยต้องดูว่าเงินเดือนเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีคนนึงมาคอมเมนต์ตอบมาว่าไม่ทราบว่าโดนหักประกันสังคมเดือนละเท่าไหร่ครับถ้าโดนหักเดือนละ750 บาทมาเป็น10 ปีไม่น่าจะได้ 1,700 บาทนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มีตารางมาให้ด้วยนะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องทราบกันก่อนว่านะครับประกันสังคมเนี่ยวิธีการคำนวณเนี่ยเขาจะเอา 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับเราจะได้รับบำนาญ 20% ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงถ้ามีการจ่ายมากกว่า 180 เดือนนะครับหลังจาก 180 เดือนทุกๆ 12 เดือนจะได้เพิ่มร้อยละ 1.5 ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบนะครับทุกๆ 12 เดือนนั่นเองนะครับก็คือจะได้เพิ่มบวกไป 1.5 นะครับหลังจาก 180 เดือนแล้วนะหลังจาก 15 ปีแล้วนะครับซึ่งร้อยละ 20 เนี่ยรวมถึงมาตรา 3339 นะรวมอยู่ในกองทุนเดียวกันเลยนะครับถ้าคุณส่งเงินเดือน 15,000 เนี่ยนะครับยังไงก็ไม่มีทางได้แค่ 1,700 แน่นอนส่งมา 24 ปีเพราะจากตารางนี้ด้วยฐานเงินสมทบสูงสุดที่ 15,000 บาทนะครับส่งมา 24 ปีนะครับอย่างต่ำๆต้องได้ 5,025 บาทนะครับคือตารางนี้ไม่มีผิดพลาดนะตารางนี้คือตาราง ที่ถูกต้องและผ่านการคำนวณมาแล้วนะครับแต่แต่ละคนเงินเดือนไม่เท่ากันนะครับอย่างที่คอมเมนต์มาก็จริงแต่ 1,700 เนี่ยมันน้อยมากผมก็เลยมองว่า น้อยขนาดนี้น่าจะอยู่ที่ฐาน 4,800 นะครับในมาตรา 39 นะครับซึ่งเราก็จะเอาตารางนี้มาดูตารางนี้เป็นฐานเงินสมทบเฉลี่ย 4,800 บาทของมาตรา 39 นะครับถามก่อนมาอ่านตารางนี้เราทำความรู้จักกับมาตรา 39 ก่อนมาตรา 39 เนี่ยนะครับ เป็นประกันสังคมภาคสมัครใจนะครับก็คือเราจะสมัครใจส่งต่อหลังจากที่ออกจากงานนะครับออกจากมาตรา 33 แล้วนะครับมันมีเวลา 6 เดือนในการตัดสินใจเพราะประกันสังคมยังคุ้มครองคุณอยู่ นะครับเพราะนั้นในช่วงเวลา 6 เดือนหากคุณต้องการนะครับจะต่อประกันสังคมนะครับจะส่งต่ออาจด้วยเพราะอยากได้สิทธิประโยชน์การรักษาพยาบาลหรือสิทธิประโยชน์อื่นๆคุณตัดก็สมัครใจที่จะต่อมาตรา 39 คราวนี้พอต่อมาตรา 39 มาตรา 39 เนี่ยมัน คือภาคสมัครใจคือส่วนใหญ่เป็นคนที่เคยทำงานประจำแล้วก็ออกแล้วก็มาทำงานฟรีแลนซ์หรือทำงานอะไรก็แล้วแต่ นะครับซึ่งไม่ได้อยู่ในมาตรา 33 ไม่ได้อยู่ในภาคเอกชนและนะครับแล้วเขาเลือกจะต่อมาตรา 39 ต่อเพราะนั้นมันส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟรีแลนซ์นะฟรีแลนซ์หรือคนทั่วไปที่เคยส่งนั่นแหละคราวนี้ในมาตรา 39 เนี่ยนะครับมันไม่รู้ว่า เราจะใช้ฐานใดในการคิดคำนวณมาตรา 33 ใช้ฐานจากเงินเดือนคุณสูงสุดไม่เกิน 15,000 มาตรา 39 ไม่มีฐาน ก็เลยต้องกำหนดฐานขึ้นมานะครับประกันสังคมจึงกำหนดฐาน 4,800 บาท ขึ้นมาคุณส่ง 9% ของ 4,800 คือคุณส่ง 432 บาทต่อเดือนทุกๆเดือนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าคุณอยากจะออกจากมาตรา 39 คือหยุดส่งหรือไปลาออกนะครับให้ความคุ้มครอง 6 กรณีคราวนี้ ถ้าเราส่งมาตรา 39 นะครับและอยู่ในช่วง 60 เดือนสุดท้ายหรือ 5 ปีสุดท้ายเต็มแม็กฐานเงินสมทบเวลาไปยื่นขอรับบำนาญมันจะได้ฐาน 4,800 บาทดังต่อไปนี้นี่ในตารางนี้เลย ส่งมา 15 ปีได้ 960 ส่ง 16 ปีได้ 1,032 ส่ง 17 ปีได้ 1,104 บาทส่ง 18 ปีได้ 1,176 บาทส่ง 24 ปีได้ 1,608 บาท ใกล้เคียงกับ 1,700 นะครับเลขมันห่างกันประมาณ 82 โดยประมาณ 82 บาทเนาะเอ้ยไม่92นะต่างกันเล็กน้อยนะครับประมาณ101ถามว่า งั้นมันไม่ได้อยู่ฐานนี่เหรอ มันมีอย่างนี้ครับคือบางคนเนี่ยส่งมาตรา 39 นะครับส่งมาตรา 39ไปประมาณหนึ่งอาจจะประมาณ 50 เดือนหรือ 58 เดือนแล้ว ยื่นขอรับบำนาญเพราะนั้นมันจะมีอีก 2 เดือนที่เป็นของมาตรา 33 แต่เวลามาเฉลี่ยปุ๊บเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นมาตรา 39 มันก็จะดึงให้ฉุดให้ฐานเงินสมทบลดลงเพราะฉะนั้นฐานเงินสมทบจริงๆของคุณอาจจะอยู่แค่ประมาณ 5,000 นิดๆก็เป็นไปได้นะครับจึงได้บำนาญชราภาพเดือนละ 1,700 บาทถ้าใครถามว่ามันได้จริงเหรอได้จริงครับมันมาจากตรงนี้แหละมันมาจากตารางพวกนี้ซึ่ง ถ้าให้ผม คาดการเนี่ย คงไม่พ้นเคยส่งมาตรา 39 มาก่อนนะครับชัวร์เลยเพราะว่าไม่งั้นเงินเดือนเราคงไม่ได้ต่ำกว่า 4,000 เนาะไม่มีใครเงินเดือนต่ำกว่านี้ไหมคงไม่มีหรอกเนาะคงจะแบบเงินเดือนหลัก 8,000 9,000 นะหรือหมื่นต้นๆอะไรเงี้ยซึ่งถ้าส่งมา 24 ปีไม่น่าจะได้แค่ 1,700 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งแค่ 1,700 นะเนื่องจากข้อมูลให้มาแค่นี้เราก็ตอบโดยประมาณสโคปอยู่ประมาณนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น 1,700 เนี่ยมีจริงไหมมีเกิดขึ้นได้จริง แล้วเป็นประสบการณ์หลายคนก็บอกมานะครับเขาไม่ได้หลอกนะเขาไม่ได้โมเมเขารับจริงเขาก็บอกแบบนั้นแต่ถามว่าย้อนกลับไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นก็ต้องถามเจ้าตัวแหละ ว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าให้ ถามมาหรือแชร์มาแค่นี้ ผมก็คงตอบได้ว่าน่าจะส่งมาตรา 39 มาชัวร์เลย นะครับทำให้ฐานเงินสมทบส่วนใหญ่มันถูกฉุดให้เหลือแค่โดยประมาณหลัก 4,800 โดยต้นๆหรือ 5,000 นิดๆถ้าอาจจะไม่ได้ส่งมาตรา 39 แบบครบ 60 เดือนก็พอมีทูๆไถๆนะครับถามว่าเพียงพอกินกับการกินไหมไม่พอ นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะคือไม่พอจริงและหลายท่านมาดูแชร์ประสบการณ์ ประกันสังคมเนี่ยคือประสบการณ์จริงจากเขานะครับซึ่งถามว่าไอ้ที่เขาพิมพ์มามันจริงหรือเท็จ อันนี้ไม่รู้ เหมือนกันนะครับแต่ถามว่ามันเกิดขึ้นได้จริงไหมเกิดขึ้นได้จริงนะครับ ไม่ไกลเกิน ไม่ใช่สิ่งที่ คาดไม่ถึง นะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงแล้วก็มีเคสหลายๆเคสเป็นแบบนี้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับอย่างคลิปเก่า ได้แค่ 2,000 เองคลิปนี้ได้หนักเข้าไปอีกได้แค่ 1,700 หนักเข้าไปอีกนะครับเป็นกำลังใจให้เลยนะแล้วก็มาตรา 39 ดีมากนะครับในของสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับแต่ การที่เราจะตัดสินใจส่งหรือไม่ส่งเราต้องรู้ภาพรวมของมาตรา 39 ก่อนว่าถ้าส่งปุ๊บ แล้วในช่วงที่ส่งเป็นช่วงอายุเยอะแล้วก็ใกล้จะเกษียณ ต้องทำใจหน่อยนะว่าเมื่อออกมาฐานเงินสมทบเฉลี่ยมันจะน้อยลง แล้วทำให้มีผลต่อบำนาญที่ได้รับด้วยนะ ถ้าเรารู้ทั้งหมดนะครับแล้วตัดสินใจเลือกก็แสดงว่า เราตั้งใจที่จะเลือกนั้นอย่างเต็มที่แต่บางคนบางท่านที่ผมได้ยินได้ฟังมา เขาไม่รู้นะเพราะเขาไม่รู้แต่เขาคิดว่าน่าจะดี ต่อประกันสังคมไปเรื่อยๆน่าจะดี เขาจึงต่อ นะครับโดยที่ไม่รู้พอมารู้เอาตอนเนี่ยได้ 1,700 ได้ 2,000 นะได้900บางคนได้960ได้970ได้8ได้ 1,100 ต้นๆนะ เขาจึงรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ไม่แฟร์สำหรับเขาในบางประเด็นนะครับสำหรับผมเนี่ยที่จะแฟร์สุดคือยึดฐานเงินสมทบสูงสุด เอาฐานสูงสุดมาเรียง60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยก็ได้ นะครับเพราะว่าบางครั้งเราทำงานส่งมาตรา 33 มานับเป็น20ปี พอออกจากงานมันมีเหตุให้ถูกเลิกจ้างแล้วในระหว่างนั้นไม่มีใครจ้างต่อ อยากจะเลือกสิทธิประโยชน์มาตราอยากจะต่อมาตรา 39 เพื่อรักษาตัวเองหรือรักษาประโยชน์ปรากฏว่ากลายเป็นทางเลือกที่ทำให้บำนาญมันน้อยนะครับสำหรับเขามันก็ไม่แฟร์นะเพราะมันเลี้ยง ชีพอะไรไม่ได้มากนะครับ 1,000 กว่าบาท 1,700 เนี้ย นะครับก็แชร์กันเข้ามาได้นะครับประสบการณ์ของคุณเป็นไอเดียที่สำคัญให้กับทุกๆคนนะครับแชร์ประสบการณ์ประกันสังคมกันเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะครับ